สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินงานร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ depa เพื่อพัฒนาภาคเกษตรกรรมในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์สอดรับตามแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดบุรีรัมย์ ในวันที่ 19-20 กุมภาพันธ์ 2568 นายธนาศักดิ์หลักเพชร หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์มอบหมายให้นางสาวกนิษฐานราวงศ์นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการลงพื้นที่ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ depa เพื่อติดตามเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการยกระดับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อการเกษตรมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง depa mini Transformation Voucher ประจำปี 2568 โดยจังหวัดบุรีรัมย์มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการดังกล่าวจำนวน 8 ราย ได้แก่อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์จำนวน 1 ราย อำเภอคูเมืองจำนวน 3 ราย อำเภอหนองหงส์จำนวน 3 ราย และอำเภอนางรองจำนวน 1 ราย เพื่อเป็นการสนับสนุนเกษตรกรมุ่งสู่การพัฒนา และสร้างโอกาสการเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อยกระดับ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และสร้างคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรได้อย่างยั่งยืน เพื่อให้บรรลุตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญในการจัดตั้งสภาเกษตรกรแห่งชาติทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเกษตรกรในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับเกษตรกรรม จึงจำเป็นต้องมีการขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ซึ่งเป็นการสร้างกระบวนการเพื่อแสวงหาแนวทางในการปฏิบัติงานให้มุ่งไปสู่เป้าหมายเพื่อยกระดับในการพัฒนาอาชีพและขจัดอุปสรรคของปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่ภายใต้กิจกรรมที่นำไปขับเคลื่อน โดยผ่านความร่วมมือกับหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่าย ในการร่วมกันแสวงหาแนวทาง เพื่อส่งเสริมในเรื่องการพัฒนาอาชีพ และแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์จึงดำเนินงานตามกรอบและขั้นตอนที่สภาเกษตรกรแห่งชาติกำหนด โดยพิจารณาสาระสำคัญการจัดทำห่วงโซ่คุณค่า Value Chain ภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์ ประกอบด้วยการสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรภายใต้แนวคิดเป็นแผนที่มีหลักมีฐาน มีทิศ มีทาง มีวิถี พร้อมทั้งบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาภาคเกษตรกรรม และได้ร่วมการบูรณาการงานกับภาคส่วนต่างๆ ทั้งในระดับภูมิภาค และท้องถิ่น และร่วมแก้ไขปัญหาและพัฒนาเกษตรกรรม เพื่อให้ตรงตามความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่